โอ้ย ว่าวพาคันเบ็ดลอยมาด้วย สุดยอดเลย โอ้ <laughs> ไหนอะ ตกลงลมอยู่ฝั่งไหนอะ ถูกกับตัวนี้
นี่ ดูสาย
เออ
คุณดูสาย
นี่ทุกคน เออ ดึงเปี้ย เออ เออ โน่ มา เป้า เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวทุกคนดูนะ ทุกคนดูนะ ทุกคน
Sorry ass DJ.
เยี่ยมไหม เอาแบบเห็นตรงกลาง เห็นหมดเลย สวยไหม เอาดิพัน โอเคไหม
ไม่ก็บังเอียดเลยนะ
วัดกบเลย เฮ้ย มาใจเย็นดิ โย่ what's up สวัสดีครับ นี่อยู่ผมบังเอียดเซียนว่าว ไม่สั่งเบรกเลยนะหมัดนะ <laughs> วันนี้บังเอียดมาลองว่าวบังหมัด บังหมัดหลาใบ เสร็จเรียบร้อยแล้ว
ไม่มีลม
ไม่ลม นั่งซึมอยู่แล้วเสีย แต่ว่าก็ได้รู้แหละเนาะ ว่าดาดไหนดีไม่ดีเนาะ วันนั้น ฉะนั้นวันนี้บังเอียดก็ต้องเอาตัวนี้มา พอไม่ลมต้องเอาตัวนี้มา แล้วก็ต้องใช้รอกนี้ มันถึงจะตึงหน่อย เพราะบังเอียดส่วนมากจะเล่นว่าวกับรอก ถ้ารอกไม่แพงบังเอียดก็เล่นไม่ได้ รอกอันนี้แพงสุดประมาณ 3,800 เดี๋ยวเรามาดูกันว่ารอกตัวนี้จะลากว่าวตัวนี้ไหวไหม ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วตามมาแลกันเลยสิ ว้าย ไม่มาเลย ตากล้องยืนนิ่งเลย เฮ้ย ยังอยู่ที่เดิมเลย บังหมัด ไม่เลื่อนเลยตากล้อง เฮ้ย
เดี๋ยวมา
เออ มา เอา ย้ายมือบังกล้องนะ เอา เราบนใหม่ เมื่อกี้ผิดพลาดทางเทคนิค ลืมกดถ่าย เล่นที่เกือบตาย FC เออ ใช่ ลูกบังเอียดไปตามโดรนแล้ว ติปานอย่าตามไปไกล กลับมาลูก โดนแล้ว โดนของแท้ มาดูทุกคนว่ารอบนี้บังเอียดจะชักได้ไหม ถ่ายบังเอียดด้วย เดี๋ยวก็เราไปถ่ายว่าวนะ ถ่ายบังเอียดเอาแบบมันๆ ไปก่อน บังหมัดเดินไปถึงนู้นเลย ถ้าไม่เป็นลมไม่ใช่บังเอียด เฮ้ย พอ พอไหม พอไหม เอา เออ เดี๋ยวก่อน เอาไป ไป โบ้ ขึ้นแล้ว ถ่ายบังเอียดด้วย เฮ้ย โอ้โห มาด กูแล้ว FC ดู ตรงเพลงเลย ตากล้อง ถ่ายที่เบ็ด ถ่ายที่เบ็ด นี่ มันตรงมากเลย อ้าว หลาใบก็หลาใบสิครับ ตัวนี้ใช่ไหมพอเลย ว้าว มาด ว้าว สุดยอดไหมลูก ว้าว ดูตากล้องดู อ๋อ ปลาเบ็ดลอยแล้ว มาด มาด อ้าว เป้า เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวทุกคนดูนะ ทุกคนดูนะ ทุกคน มา
ฮะ ของใครนู้
มา
นู้ของใครนู้
เด้ โอ้ เอา หมุน หมุน เอา เอาเลย โอเค อุ้ย อุ้ย เอ้ย เอ้ย อุงมัด อุงมัด เดี๋ยว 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 ทันไหม ทันไหม อุ้ย เอ้ย โอ้ย หลอกดอกได้ดีมากมันเนาะ เอ้ย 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 เอ้ย
จับไป
ดึงเปียทุกคน เป็นไงพี่เปา มา เดี๋ยวให้บังหมัดดึงดูนะ เอา บังหมัด พี่เปา ถ่ายให้บังหมัด บังเอียดถ่ายอันนี้เอง
ไอ้พี่บังหมัดถ่าย
โอเค แล้วบังหมัดถ่ายแล้วบังหมัดดึงพรือ หมุนทันเลย ไปทุกคนมาดู เพราะว่าบังเอียดหอบคนเดียวไม่ได้ บังเอียดต้องให้บังหมัดหอบด้วย มา สัดส่วนก็ตามนั้นแหละ มาทุกคน เดี๋ยวบังเอียดจะพาว่าวตัวนี้ไปโยนให้บังหมัดดึง มาดูกันว่าจะค้างปลายไม้ไหมนะ หอบ เออ หอบมาเลย พร้อมไหม ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ไปแล้ว ไปแล้ว เฮ้ เฮ้ <laughs> บอกแล้วดึงไม่ทัน เป่าที่ กดท้ายบังหมัด บังหมัดหมุน เดี๋ยวผม ไปแล้ว ไปแล้ว บังหมัด ให้มันพาคันเบ็ดลอยเลย บังหมัด ปล่อยคันเบ็ดเลย อ๋อ ให้มันตกลมก่อนแล้วปล่อยคันเบ็ดแล้วมันลอยเลย ว้า <laughs> เอ๊ะ ลอยแล้ว โอ้ ว่าวพา โอ้ย ว่าวพาคันเบ็ดลอยมา โอ้ย สุดยอดเลย โอ้ ลอย มาติดลมดี สุดยอดเลยตัวนี้ โอ้ มาแทงมันหัว ทุกคนนู่ โอ้ ปลาได้มาเลย หมัด ม้วน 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 ทันไหม ทันไหม ทัน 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 ขึ้นใหม่ ขึ้นใหม่ ไปแล้ว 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 เก่งเลย ตัวนี้ขนาดไม่ลมมันนะ โอ้โห มัน ไม่
สะพานพ้นดีกว่า บังเอียด
ไปได้ใช่ไหมตัวนี้
สะพานพ้นมีแข่งว่าวดึงปีกกันนะ
อ๋อ จริงเหรอ ฮะ ตัวนี้แค่ได้
หัวนึงเนาะ
ขนาดไม่ลมมัน
เอานะ บังหมัดไปก่อน
ออกไปเร็ว
เลยทุกคน
อย่าไปก่อนเลย ขดว่าวบังเอียดก่อน มาดูที่บังหมัดขดหรอยไหมทุกคน เอา มาดูบังหมัดขดหรอยไหม พ้นบังหมัด โอ้ <laughs> ไหนอะ ตกลงลมอยู่ข้างไหนอะ ถูกกับตัวนี้
นี่ นี่ ดูสาย
เออ นี่ทุกคน เออ ดึงเปี้ย เออ เออ โน่ <laughs> หล่อ หล่อ เอามาชักให้ถึงมือดิ
เดี๋ยววัดที
มาทุกคนมาดูว่าหมัดจะม้วนถึงมือไหม อันนู้นโดนนะทุกคน มึงหมัด
อันนี้ก็โดน
นี่ก็โดน นู่นล่ะ โดนตัวใหญ่แล้ว นั่นหนอ นั่นหนอ นู่น นู่น
ไม่ร่วงด้วย
มันหมุนรอบเรื่องมันเนาะ บอกแล้วหมัดว่าขึ้นดีตัวนี้ หมัดบอก
ใช่ ขึ้นดี บังเอียดจะต้องขึ้นจากต้นไม้
มันทันเลยหมัด เดิงม้วนมาเด้อ อะไรยายตก เอ้ย เว้ย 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 อุ้ย ว้า รวยลาว ยังล้มเหรอ ไม่ มันมีแค่นั้นเองมาเด้อ ถึงจะออกแล้ว โอเคทุกคน โอเค ของหมัด ปันปื้อบ้างตัวนี้
ร้อย
พาได้ไหมแต่ปันปื้อ
ได้นะ ว่าวดึงปีก
จัดไปทุกคน ถ้าว่าบังเอียดติดไม่ติด ถ้าบังเอียดติดธุระ บังเอียดจะพา
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
ฮะ โอเค ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วตามไปเลยช่องบังหมัดด้วยนะทุกคน โน่
ไปก่อน
ตัวลอย จิกแม่งมาเป็นน้ำมือซื้อ